สวัสดีค่ะ เมนูเจวันนี้ก็คือแกงเทโพเจค่ะ เริ่มแรกก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงเจลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ รอให้กะทิร้อนสักหน่อยก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ก็ผงปรุงรสเจ แล้วก็ซอสเห็ดหอมเจค่ะ ดาจะใส่เป็นเกลือฮิมาลัยลงไปนะคะ กะทิเดือดแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสตามที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไป ใครจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ แต่ดาใช้เป็นเนื้อ เพราะว่าจะมีความหอมมากกว่า วันนี้จะใส่เป็นหมูสามชั้นเจค่ะ พอเดือดแล้วก็ตามด้วยผักบุ้งเลยค่ะ ใส่เยอะอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบตัวลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ลืมไม่ได้เลยก็คือ ลูกมะกรูดผ่าซีกใส่ลงไปค่ะ จะเพิ่มความหอมมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเทโพเจวันนี้อร่อย